ก็สวัสดีค่ะก็คือวันนี้อยู่กับเมลินดา Channel นะคะ วันนี้มาเที่ยวอินเดียนะคะ ดูสิในบรรยากาศรอบๆวันนี้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไปกินร้านอาหารมาเต็มอิ่มเลยค่ะ ตอนขึ้นเครื่องบินนะคะนี่เรามากินร้านไอติมอินเดีย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
อร่อย
อันนี้รสอะไร
รสอะไรนะแม่
Blackcurrant
Blackcurrant
รสชาติมันเป็นไงเหมือนเหมือนที่บ้านเราไหม
มัน
มันนัวไหม
มันเย็นฟัน
โอ้ ทำไมไม่พูดเลยบอกตัวทำไมไม่
แต่แต่ที่สุด ท้า
อันนี้คือน้ำส้มเช้ง หวานมาก อันนี้คือน้ำทับทิม
เอ็กเอ็กต้าไอ full life โอเค
โอ้เหมือนกันอ่ะ น้ำทับทิมจ้ะ อาชิม
โอ้ จมูก
เป็นไง
ขึ้นสมอง
คืออะไร
อร่อย
อร่อย
รู้เลยรู้เลยว่าน้ำทับทิม
มาดู อาชิมหน่อย
อร่อย อร่อยเนาะ อ่า
เออ นี่เรามาร้านผลไม้ นี่จะเป็นส้มเช้ง อันนี้กล้วย อันนี้กล้วยอะไรไม่รู้ แอปเปิ้ล เอาเอาแอปเปิ้ลน้องนี่เนาะ
โอ้ยไม่เอา
แม่แม่จะกิน แม่จะกิน แม่จะกิน โอเค กล้วยกล้วยกล้วย
อันนี้เนี่ยอะไรวะ What is it?
Persimmon fruit.
ลูกพลัมไง
อ๋อครับ
เอาลูกเอาลูกดี
How much?
อันนี้อ่ะ อันนี้ดีไหมพี่ผมไม่ค่อย
ๆเอออันไหนก็ได้เลย
อะโวคาโด
อะโวคาโด
เขาเอามาจากไหนอ่ะผลไม้เนี่ย
กินได้ เค จี this one
That's all.
อันนี้อันนี้ได้อยู่คล้ายๆบ้านเรา
นี่คือ นี่คืออะไรอ่ะ
ส้ม
ส้มมันมาอยู่อยู่ยักษ์ๆอ่ะ
เขานำเข้ามาจากไหนนะชาถามเขาหน่อย
ไอ้นะคะ
ไม่กินเนื้อ
เขานำเข้ามาจากไหน
Sir, where did you get this from? From which place do you get this one?
Huh?
From which place did you get this apple?
Indian, Indian apple.
อินเดียนอืม
Next.
อันนี้กล้วยอันนี้กล้วย
ชิมไหม
ไม่เหรอต้องกินแต่น้ำไม่ใช่เหรอแบบนี้ไม่กินเนื้อ
ใช่
ใช่น้ำคืออันนั้น
เอาละลองดิกินมันไอ้บอกถามวันนี้ถ้าจะกินเนื้อต้องสีแบบไหนเลือก
โอเค
อันนี้แหละเชื่อเรา
พอแหละหนาอารินถือ
แม่
Sorry, take one. Just one.
เออเอาเลยพี่จ่ายเลยพี่จ่าย How much?
One seventy. One seventy total. Hundred and seventy.
ร้อยเจ็ดสิบมาสั่งอาหารกินนะคะ สั่งอาหารเองอะไรเองนะจ๊ะเอาวันนี้
เฮ้ย
ไม่ได้ถ่าย
นะฮะ
วันนี้เราก็มาร้านอาหารนะคะ มาสั่ง
ค่ะ
อินเดีย
ในวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปซ่อมให้
Hi. เราสั่งน้ำทับทิมไปสองแก้วนะคะ น้ำทับทิมคือดีมากติดใจเมื่อวานติดใจไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็เลยต้องมาซ้ำนะจ๊ะ โอเคโอ้ยน่ากินมาก Thank you. ดีงามไม่ไหว วันนี้
อร่อยมากคุณ
ดีไหมจ๊ะ กินไปแล้วไหม ไหน
คุณอันนั้นแหละ
ดู วัวเขาร้อง ดูวัวแบบ เต้าใหญ่มากไม่ไหว เต้าแบบเต้าใหญ่ วัวเต้าใหญ่ไม่ไหวแล้วแต่แม่วัวแบบ
แม่แล้ววัวภาษาของวัวมันมีความสวยของวัวตรงไหน
เขามีเจ้าของ อะไรนะคะ
ภาษาของวัวมันมีความสวยตรงไหนอะ
คือวัวแบบ วัวอันนี้คือเขาเลี้ยงแบบไว้ไว้ไว้รีดนมนะ เขามีตุ้มหูด้วยแต่ว่าเขามีเจ้าของ
อันนั้นเขาขายหรือเปล่าเห็นมันมีราคา
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเต้าใหญ่ไม่ไหว
คนอินเดียก็แทบจะไม่หลบให้วัวเหมือนกันนะ จะหยุดให้อย่างเดียวไม่หลบ
ร้านนี้จะเป็นร้านเหมือน เป็นโรงสีที่เขาไว้บดถั่วค่ะ ก็จะมีชาวบ้านนำถั่ว มาบดนะคะ ก็จะเป็นถั่ว จานาดาน ถั่วลูกไก่สีดำครึ่งซีกนะ เขาก็จะเอามาบด คือมันบดละเอียดมากๆเลยนะคะ ออกมาคือแบบละเอียดเลย เราก็ขอเขาไปดูนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วเขาก็ใจดี มากๆเลยนะคะ ก็จะบดแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราก็สงสัยว่า เออ ทำไมเขาบดไปใช้เยอะจังเลยอะไรเงี้ย เขาจะกินทันไหม คนนี้เขาเป็นแม่ค้านะคะ เขาขายพวกวาด้า ที่เหมือนเอาไปชุบแป้งตัวนี้ค่ะ นำไปทอดนะคะ ว่าจะเป็นวาด้าจากกล้วยดิบ วาด้าจากกล้วยสุก เอ่อ วาด้าจากพริกหยวก พวกนี้ค่ะ เขาเป็นแม่ค้าเราวันต่อไปเราก็ไปเจอเขาที่ที่เขาขายนะคะ แล้วก็อ๋อ คนนี้นี่เองอย่างเงี้ยเขาจะบดเป็นกระสอบเลยนะ หลายกระสอบเลยค่ะ นี่นะคะ ถั่วบดใหม่ๆแบบนี้นะ มันคงจะหอมมากๆเนาะ เวลาเอาไปทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็คงจะได้แบบได้รสชาติที่มันหอมเป็นเอกลักษณ์ สดใหม่นะคะ วัตถุดิบดีนำไปทำอาหารมันก็อร่อย กินสดๆใหม่ๆนะคะ อืม บรรยากาศเนาะ อินเดียเขากินถั่วเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ คือแบบ แล้วถั่วตัวนี้คือจะโปรตีนสูงมากๆเลย แล้วก็มีกากใย มีแคลเซียม มีแร่ธาตุอะไรอื่นๆเยอะมากมายนะคะ นี่ไง นี่ไง ร้านที่เขาขายเราก็เดินผ่านเนาะ เป็นทางผ่าน ทางผ่านที่เราจะไป เอ่อ ไปเรียนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษเนาะ เราก็เอ้ยจำหน้าได้ เราก็เลยแวะสักหน่อยนะคะ ก็เนี่ยนะคะ เราชอบสั่ง เอ่อ สั่งกล้วยสุก <laughs> อร่อยมากนะคะ กล้วยสุกแล้วก็ อืม
เมื่อวานที่เราไปดูที่เขาเอาแป้งถั่วลูกไก่ไปบด
ที่มันเป็นถั่วลูกไก่นะคะ ที่เป็นเม็ดๆนะทอดแล้วมันจะมีความกรอบๆนะคะ
นะคะแล้วก็มาทำ ร้านค้า
อร่อยมากเลย เราชอบสั่งไปไว้กินที่ห้องนะ กินแค่ชิ้นสองชิ้นก็อิ่มลากยาวแล้วอะค่ะ โปรตีนสูงมากเลย
ถั่วลูกไก่เอาไปบดจนๆนะคะหอมนะแล้วก็แบบ
อืมเรากินได้แค่สองชิ้นก็อิ่มแล้วนะจริงๆถ้าเป็นคนที่นักกินหน่อยก็
ก็มาทำ ทำทอดนะคะ
สามชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ชุบแป้งทอด
แล้วราคามันถูกมากๆเลยทุกคนแบบ โอ้โห ถูกมากนะ นุ่นซื้อชิ้นหนึ่งก็กี่รูปี เอ่อ ยี่สิบรูปี สิบรูปีบ้าง สิบห้ารูปีบ้าง ก็จำตัวเลขได้ไม่แม่นนะคะ แต่ว่า รู้แค่ว่ามันไม่แพงอะค่ะ เนาะ เนี่ยเขาทำสดใหม่แล้วก็ขายหมดทุกวันนะ ร้านเนี้ยคงจะเป็นร้านที่แบบ เอ่อ รสชาติดีนะคะ แล้ว แล้วที่สำคัญคือเขาทำสะอาดมากนะ สะอาด นี่นะคะ แล้วก็มาขอถ่ายใกล้ๆ อืม นี่นะคะ ก็ทอด แล้วก็น้ำมันเขาแบบเหมือนสะอาดอะไรเงี้ย แบบไม่ดำปี๊ดปีอย่างเงี้ยค่ะ คือร้านนี้คือเรากินทุกวันกินบ่อยมากเลย แล้วแบบ กินแล้วไม่เพลียนะ กินรู้สึกมีพลัง เพราะว่าเราต้องเรียน เรียนอังกฤษนะ เรียนภาษาอังกฤษอะ เรียนลากยาวไปถึงห้าโมงครึ่งอะไรเงี้ย เราไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยนะคะ อืม อันนี้มาม่าเขาก็ถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือจริงๆละเราพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเก่งนะ เราอยากจะพูดอะไรให้มากกว่านี้นะคะ บอกความรู้สึกไปว่าเรารู้สึกประทับใจ รู้สึก รู้สึกดีกับอินเดีย รู้สึกดีกับอาหารอินเดีย อาหารอินเดียมีบุญคุณกับเรามาก นู่นนี่นั่น เราอยู่ที่บ้านเรากินอาหารอินเดียนะ อะไรเงี้ย กินอาหารสาคาฮารีนะ อะไรเงี้ย เราชอบอินเดียมากนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนวัฒนธรรม ธรรมชาติ อากาศ ทุกอย่างเราชอบอินเดียมากเลย เราอยากอธิบายให้เขาเข้าใจ พูดความรู้สึกให้เขาเข้าใจ แต่ว่าเราพูดอะไรมากยังไม่ได้ เพราะว่าเราหนึ่งยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ สองภาษาฮินดีเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เอาเป็นว่าสื่อสารไปทางแววตาแล้วก็ เอ่อ สีหน้าแล้วก็แววตาแล้วกันว่าเรารู้สึก เอ่อ รู้สึกดีมากๆที่ได้มาอยู่ประเทศอินเดียนะคะ ที่ได้มาเที่ยวประเทศอินเดียมาเรียนมาศึกษา
นะคะเขาให้เรา test นะให้ให้เราชิม
ถึงว่าจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตามนะคะ แล้วอยากจะพูดบอกมากๆเลย
นะคะ
นี่นะคะ เขาก็เสิร์ฟมากับน้ำพริกเนาะ เป็นน้ำพริกมะพร้าวนะ กินแล้วรู้สึกอิ่มมากแบบ
อันนี้น่าอร่อยนะ
อื้อหื อ มันดีมากนะคะ ทุกคนมันดีจริงๆนะ
อืม
เออ
กรอบๆเผ็ดเผ็ด
เวลาเราเจอคนใจดีกับเรา เมตตากับเรา
อืม
และต้อนรับเราเหมือน
อร่อยนะ
เหมือนเราเป็นคนต่างบ้านต่างเมือง แต่เขาต้อนรับเราดีมากๆนะคะ อาม่าคนเนี้ย เขาเป็นคนจ่ายเงินค่าวาด้าให้เรานะคะ
อันนี้อ่ะ
เราบอกว่า อาม่า
ไม่รู้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจ่ายเอง อาม่าก็บอกไม่เป็นไร อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พูดแบบ เขาเหมือนเขาอยากซื้อให้เราอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบ
อันนี้กล้วยนะ เอออันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
ขอบคุณในน้ำใจของเขานะคะ เราแบบ เรามีความปลื้มอินเดียอยู่แล้วนะคะปลื้มผู้คนที่เขามีจิตใจดี
อันนี้ฝรั่ง
มีความเป็นกันเอง มี
อันนี้ดี
มีความไม่ถือตัวนะคะ แล้วเรายิ่งปลื้มเข้าไปอีกนะ เราไปไหนเราก็เจอแต่คนใจดีนะคะ
เปิด this two ไม่เปิด
คนอินเดียแทบจะทั้งนั้น เลยเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ
Thank you.
แต่ส่วนน้อยจริงๆที่จะ เอ่อ เป็นคนจิตใจไม่ดีนะคะ แต่ส่วนมากที่เราเจอเราก็เจอแต่คนใจดี
Thank you mama.
ถ้าเราเจอคนที่จิตใจไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านช่างมันเถอะอะไรเงี้ยนะคะ จึงทำให้เราเจอแต่ผู้คนใจดี เจอแต่เหตุการณ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกครั้งที่เรามาอินเดียนะ เรา เรารู้สึกเหมือนแบบได้กลับบ้านยังไงบอกไม่ถูกนะคะ เหมือนมันได้เจออะไรที่คุ้นเคย เจออะไรที่มันใช่ความเป็นอินเดียนะคะ ความเป็นแบบ ความเป็นโบราณ ความเป็นอะไรที่มันขลัง มันถึงมันจะโบราณ แต่ว่ามันมีความทันสมัย มันมีความก้าวล้ำ มันมีความ เขาเรียกว่าอะไร มันทันเหตุการณ์บ้านเมือง คืออินเดียเขาอยู่ได้ทั้งๆที่โลกภายนอกมัน มันวุ่นวาย แต่ว่าในความเป็นอินเดียคือเขาอยู่ได้ไม่เดือดร้อนใคร เอ่อ ไม่สนใจใคร ฉันอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉันมี อ่า อาหารที่ดี มี อากาศที่ดี มีค่าครองชีพเขาถูก นู่นนี่นั่นนะคะ โลกภายนอกมัน มันค่อนข้างจะอยู่ยากแล้วกับค่าครองชีพที่มันสูง อาหารไม่ปลอดภัยนะคะ แต่อินเดียฉันอยู่ได้ และฉันเป็นประเทศที่ส่งออกพืชพันธุ์ธัญญาหารอันดับหนึ่ง เขาเป็นประเทศที่มหาอำนาจนะคะ ในความรู้สึกของนุ่น นุ่นรู้สึกว่าอินเดียเป็นเมืองที่ ที่น่าสนใจและน่าเปิดใจมาเที่ยวดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เนาะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ นุ่นก็จะมีวิดีโอ มีวิดีโอ ตัดออกมาเพื่อ เผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามได้ชมกันนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นุ่นก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรอาจจะมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะคะ ขออภัยด้วยคงไม่ว่ากันนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ